สิเป็น
จับโทรศัพท์นั้นไว้
เดี๋ยวก่อนจักหน่อยก่อน ดึง อันนี้ออกก่อน
อ๋อ
เปิดไป
มีสามอย่างเนาะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะสี
เปิดแล้ว
น้องก็จะเป็น
ส้ม
ขออนุญาตบักแกะลายเนาะ
ค่ะขออนุญาตแกะหนึ่งถุง
โอ้ก็ได้สีแดงใช่ไหมยิง
ยิงไงสีแดงก็ยิงสีสีชมพู
นั่น
เด้ ค่ะ เอาบ่
เอาเพื่อนหายง่าย ยาสู้หายแล้วเป็นยังวะ
อ้ายบ่เป็นดอกตามเลยที่มีโลกนี้มีหนูอยู่
หนูได้หนูผูกบอก
หนูได้หนู
หนูได้ค่ะหนูผูกหรือหนูหน้า
หนูพุกหนูหน้าหรือหนูอย่างหนูตะเภา
โอ้เป็นกางเกงค่ะพอดีใส่นอนเลยค่ะโอ้
โอ
โอ้งาม
้ หันหันข้างหน้ามาหน่อยลูกหันข้างหน้าเขียน
โอ้
โอ้
ว่าอะไรข้างหน้า
อ๋อ
แจ๋ว หู
พิจิตรเมือง
เมืองงาม
สวย
งาม
อ๋อ
แม่นค่ะหนูหนูเคยไป
นี่ไงเมืองแขก
แม่นค่ะหนูเคยไปอ่าคุ้มสอบอยู่จังหวัดพิจิตรเนาะค่ะไปนอนอยู่หันเนาะค่ะ
เมืองแค่
อยู่โรงเรียนสามงามชนูปถัมภ์ค่ะ
โอ้
เป็นอ่าบรรยากาศลมลื่นมากเลยค่ะแล้วก็มีบักส้มโอเนาะค่ะหนูได้ไปลักมา
โอ้นั่นนะบักสมโอ
เฮ้ย
บักบัก
โอ้นั่นนะบักแตงโม
โอ้นั่นบักแตงโมเฮ้
บักส้มโอก่อน
โอ
โอ้
เอา
เออบักโต
นั่นบัก
น้อง
แตงโมก่อน
เอาก็น้องว่าบักสมโอก่อนไหม
อ๋อ
แม่นค่ะ
เออ
ไอ้ส้มโอ
บักส้มโอบ้านเฮาเอิ้นหยัง
บักเกี้ยง
มะเกียงไหม
เฮ้ย
อุ้ยมาเกี้ยงเหรอ
บ้านหนูเอิ้นส้มโอคือกันค่ะ
อ๋อโอ้ย
เรียกเรียกส้มโอคือกัน
โอ้ยโอ้ย
Orange bowl
โอ้
แม่
Orange bowl สมโอ โอไปว่าคันไหม
แม่ แม่อย่ามาบ้านเฮาเอิ้นเกียงอีหลีเขาเจ้าเอิ้นส้มโออยากอายใช่ไหม
คุณอภิญญาคุณอภิญญาส่งดาวให้หนึ่งร้อยห้าสิบดวงให้แอดปอย
อุ้ย แม่จอยแม่
โอ้
แอดพิ
จอ
ขอบคุณ
มและแอด
ย
ครับ
บี ขอบคุณมากค่ะ
อยากจะปล่อยออกเป็นสามชาปรุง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 นั่นเองค่ะ
มีของณเดชน์แล้วก็มีของอัน
พี่สุทิน
พี่สุทิน อันนี้ของอีลาเพิ่นซื้อจากร้านแอดมิน
แอดมินเอาไปแล้ว
อ๋อ
เออเออ
ใส่เลยอีหล่ะ
แกะ
งาม
นี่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 
ใส่แกะใส่
ของร้านนี้งาม
พี่นิสาวันนี้มีใครส่งบิกินี่ให้น้องปีไหมคะแอด
มีค่ะ
บ่มี
บ่มีค่ะบ่มีค่ะ
แต่ว่า
แอดเอาไปใส่แล้ว
แอด แอดมินล่องเรามันขาด
อ๋อไม่อันนี้ของใคร
อ๋อร้านจากร้านแอดมินเลยเนี่ยนี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ของน้องหรือเปล่า
เดี๋ยวใส่เบิ่งค่ะ
ก็ไอที่แกะแล้วไงคะ
ค่ะก็ของหนู
แมนยูไง
อ๋ออันที่แกะแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาเจาะมันไว้อันนี้นี่บ่
เอาไหน
ใบกองไงเจ้าของเอาไปแกะยังล่ะ
เอาอย่างได้เอาอย่าง
อ๋อ เอามาไว้อย่างกองที่ยังบ่ทันได้แกะ
เอาอย่างเอาอย่าง
โอ้อันนี้จากร้านแอดมินเลยค่ะ
แม่ค่ะใส่ไอเขตใส่ให้น้องแน่
แมน
จับดีๆมันสิฮะ
เอาก็ยัง
ยากยากจะยันน้องยากขึ้น เป็นรูปดอกมาแล้วก็ใส่
ใส่ดอก
มีซองจดหมายนำเนาะค่ะ
ปิยฉัตรมึง
ไม่อยากได้เหรอ
เอาใช้หนอฉันทนไหวเลย
เอาบ่
ฉันทนไหวอ่ะมีจดหมาย
โอ้มีจดหมายนำเนาะค่ะขออ่านจดหมายเลยนะคะ
เอาอ่านจดหมายก่อน
ฝากจากเมืองพิจิตรมา
เอาอ่านฟังผู้เดียว
เพิ่นคือสิได้ยินอยู่เนาะ
เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์หนูช่วยแจกทุกคนด้วยนะคะหนึ่งปิยฉัตรสองไอเขตสามพี่ปอยสี่พี่พิมพ์ห้าพี่บีหกณเดชน์เจ็ดพี่สุทิน ปอล่อลูปีใส่หลังรถได้รับรองอายคิดไม่ว่า
เออขายาวเออ
แมนมันขายาวอยู่แมน
อยากเจออยากเจออยากกอดเป็นว่าโอ้ยมาเดี๋ยวเลยค่ะ มากอด
โควิดซ่าเนาะมากอดกัน
โควิซ่าค่ะแม่ โอ้
อันนี้ก็ข้อมาสิใส่ให้น้อง <laughs> น้องกับบ่หันจังเทื่อ
อุ้ยงามเว้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
แบบไหนแบบนี้นี่บ่
หูน้องอยู่ใส่จำหูน้องซะก่อน
อืม
เอาบ่
หลังหู ไม่ใช่เอาหลังแบน เฮ้ย
โอ้ใส่เจนนี่ต่างหากดอกคนน่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุดหนุนได้นะคะร้านค้าผม
ของสินค้าคุณภาพดีไง
แม่นค่ะอันนี้จากร้านเพียรมิลเลย
เออ
อุ้ยเพจรักจะว่าไร
ค่ะ
เพจรัก เราเราไปของขวัญชิ้นต่อไป
ต้องขอบคุณ
เออมาก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ทองวงนะคร
ขอบคุณแม่ถนอมวง
ขอบคุณค่ะ
ับผม
อ่ะอันนี้ของป้านุ้ยค่ะอีกกล่องมาส่งให้ทีมแอดมินค่ะ อันนี้อีกหนึ่งกล่องนะคะของป้านุ้ยค่ะ สวยเนาะ มาถึงที่คาดผม
คน เมื่อกี้กัดผมที่กัดผมอยู่
อืม
อุ้ยงามงามเบิร์ด
อันนี้จาก
อันนี้จะเป็นของน้องหรือ
ป้านุ้ยค่ะป้านุ้ย
ป้านุ้ยค่ะ
เปล่า
ป้านุ้ย เสือคู่ค่ะเสือคู่
น้องอ้าย
บอกเสือคู่
แอดมินรีวิวไปเลย
อันนี้รีวิวแล้วอันนี้
โอ้นี่เบอร์ L นี่
นี่เห็นบ่
ถึงมือแล้ว
อันนี้ของหญิง
จับจับกันไม่ได้จับของกันใช่ไหม
เออเจ้าของกัน
บอแมนดอกสงสัยฟ้าฟ้าประทานมาแล้วแหละฉันต้องเป็นอิลียิง
อันนี้ ฉันต้องเป็นนะ นี่คอมเมนต์เหรอ
เป็นแมนคลาสไปเลย
อ่ะอย่ามาแย่งน้องไซเด้อจ้า
มันแมนค่ะ เออ
สงสัย
สั้น
ขอบคุณนะครับเสื้อจากป้านุ้ยนะคร
จะคาดผมหรือเปล่า
แมน
ค่ะได้รับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเสื้อคู่นะคะ
ับผม นะ
พี่สุกัญญาส่งดาวมาให้หนึ่งร้อยดวง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
พี่ณัฐริกาส่งดาวมาให้ห้าสิบ
มา
ขอบคุณ
ดวง
ค่ะ
ครับ
มาส่งให้ที่แอดมินค่ะมา มาอีกหนึ่งกล่องค่ะ
บอก เดี๋ยวบอก
นั่นเราจะมึง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอานี่กล่องนี้ก่อน กล่องนี้ก่อน อืม
เก็บเป็นบ่อันนี้เอามาพิดท้ายบ่
เออ
โอ้อันนี้เป็น
สตรอเบอรี่นะครับผม
สตรอเบอรี่ค่ะจากจากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สตรอเบอรี่
ผลไม้สด มะลิฉัตรสุภาพนะครับอะไรเนี่ย <laughs> มันอ่านอะไรยังวะ
คนตาดีมาอ่านเนาะ
นี่นี่บ่
นี่เนี่ยจังหมดค่ะ
นี่นี่จังมาใส่กันนี่นี่จุง
เนเน่จังตัวอะไร
เนเน่จัง
จัง
เอ
อืม
U
ตัวยู
เนเน่จัง
N G
จุงจุง
อืม
เนเน่เน
จัง
มันอ่านได้ทั้งสองอ่ะ
เน่จุง
จุงจัง
ใช่ก็ต้องขอขออภัยหากอ่าน
จุงจัง
น่าจะเป็นเนเน่จัง
ชื่อผิดเนาะ
แม่ครับผม
โอ้เป็นของฝาก
โอ
เป็นสตร้อเบอรี่เนาะค่ะมีหลายกล่องเลยค่ะ
โอ้หลายเพียบ นี่ครับ
มีแคบ แคบหมูนะ
แม่นี่แคบหมูนะครับโอ้แคบหมูกระไรโอ้เดี๋ยวนี้กินยำเด่นยำเด็กเกินไปเลย
อืม นี่นี่นี่
หอมใช่ปะ
แกะ
หอม
หอมหยังสตรอเบอรี่แต่ยังมายังมาหอมอยู่ มันส่ง
ไหนเจ้ากระมาส่งไม่ค่อย โอ้หอมใช่ปะสตรอเบอรี่บอกเจ้าก็จะว่าสิ
อู้พอดีแล้วนุ กินกะเพราเลย
นี่หยัง
แกเพิ่นเบิ่งกันอะ
เป็น พริก
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
อืม
แม่แม่ฉันว่ามักน้ำพริกเทาน้ำพริกหนุ่มดีละ
หนูก็มากินแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำพริกนะคร
แซ่บค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บผม
ปักมุกฉันค่ะไม่เคยสนใจมุกฉันเลย
อ่ะ ไป เอาเดี๋ยว
อ๋อกิบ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 
เบิดกล่องยัง
อ๋อ
ยังค่ะ ยังมีอีก
อีกอันนี้กล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
อีกกล้องเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาตอนนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม
อันนี้ ทูต
เอาเดี๋ยวเขา
สาวแอดมินที่น่ารักเป็นว่า
เขาไม่ต้องเปิดก็ได้อันนี้เขาเปิดแต่นั้นก็พอ
เอาของเพิ่นเนาะของพี่แอดมิน
ของเพิ่นของฉันนะ
เขาต้องบอกเอาเดี๋ยว
ค่ะต้องมอบให้พี่
ขอบคุณ
เขาต้องเปิดก่อนหรือเปล่าต้อง
แอดมิน
เอาอยากเปิดก็เปิด
เปิดให้เบิ้งเบิ้ง อืม
เออ
บอต้องให้พี่แอดมินเพิ่นเปิด
แม่ของเขา
เอามันสิบ่ได้ออกกล้องแน่
บอของของซุ่มเจ้าของละของซุ่มเจ้าของเออก็เปิด
แมนเอาแหลกกันบอเขาแหลกกันได้เด้
เออเปิดแลกกันแลก
อืม
เขาแหลกกันได้
กัน มาเป็นอย่างดอกอันนี้เปิดได้
ระวังมีด
อย่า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 
เจ้าของละถือมีดดีๆ
โอ้ยดีอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้ย
ทีมแอดมินขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวยงามครับ
ค่ะ โอ้ยมีตุ๊กตาด้วย
เฮ้ย
เออ
อุ้ยสีเหลือง
เอาให้ให้เลือก สีชมพูให้ใคร
ผู้ใดว่าเลยโอ้ขอบคุณ
พี่แอดมิน
หนองคาย
ค่ะสีชมพูแบวขอบคุณค่
น้องค่ายค่ะ
เอาสี
ะ
สีสีเหลืองของพี่พี่แอดมินอุดรค่ะสี
เหลือง
ขอบคุณค่
ม่วงของพี่แอ
อ่าสี
ะ
ดมิน
ม่วงได้ค่ะสีม่วง
ซีเกตค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
น่ารัก
ะ
โอ้ยดอกไม้นี่มาแห้งรู้สึกกับมักดอกไม้ขึ้นมา
ะ อีหลี
เอาบ่
ว้าวสวยจังเลย
ต้อง ดอกนี่เห็นบ่
ดอกนี่ล่ะ
อันนี้จะเป็นของอ้ายเขตนะครับผมสีสีชมพูมันเป็นของหญิงอยู่แล้ว
มาไอเคแกะเลย
อ๋อ เปิดรับสอ่ารับสมัคร
ยังรับสมัครยังเราดูแม่นแม่นตีบอลครับผม
หยอกค่ะหยอกโอ้เพิ่นว่าผู้อีหลา
ผู้ไอเกียรติคือกัน อ่า
อันถ้าบ่มักดอกไม้ก็โซนดอกไม้ก็ได้เด้อ
แม่
ข้างในเป็นดอกไม้อันถ้าบ่มัก
เออเอ่ยคอ
แมน
โอ้กลมแต่ดีใจเลย
วู้เออวู้ยังเป็นแบบเป็นแบบ
โอ้
โอ้
โอ้ย โอ้ยขอบคุณมากนะครับ
เป็นตะกร้าเลยเนาะ
เอ่ยคอ
โอ้ยน่ารัก
เอ่ยคอกระตุ้นเดี๋ยวบอก
ตุ๊กตานั่นนะครับผม
ต้องรู้ไปใส่
พอได้ได้คนบ่ยอมตุ๊กตา
บ่ได้
แม่นี่หรือเปล่าคะแม่แม่นี่หรือเปล่า
มันหลุดหรือเปล่า
คือโมเมนต์ค่ะ
เอ้ย
มันอยู่ในป่านั่นแหละเออ
อ๋อ เอา
ไม่จะเกี่ยว
โมเมนต์
พีกเนี่ยพีกที่ไปนะ
อยู่ในนั้นแหละมันอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อมันรุดมันรุดเอาไหม
หัวแม่
โอ้สีชมพูค่ะ
หัวซาใจอีเรื่อง โอ้
โชก
มักเสียงหัว
โชกคนโชกคนโชก
นี่ค่ะ โอ้สีชมพูหนูมักได้ค่ะนี่หนูมักขนาดดอกกุหลาบนี่เห็นไหมแก
อันเหลืองๆมันบ่มักเหลืองๆมันบ่
บอกกันนี่แหละ
อ๋อติ
มาคือกันก็ดอกกุหลาบข้างหลังนะคะข้างหลัง
ค่ะ
โอ้
เอาครับ
ไปแอดมินเก็บไว้ดีๆนะเขาบอก
เออเออ
แอดมินจะเก็บไว้ให้เป็นอย่างดีเลย
ไป
เออ
มา
อ่ะแล้ว
มาช่วงนี้เฮากะซิมา
เดี๋ยวนี่มีนี่มีด้วยมีด้วย
โอ้นี่บอกโอ้นี่
อันนี้เออ
น่าจะเป็นของ
ของน้องลา
ของน้องของอีหลาเนาะครับผม
ของแม่จอยค่ะแม่จอยเป็นส่ง
แม่จอยส่ง
โอ้ขอบคุณ
มา
มานะครับผม
ค่ะ
บัตโท โหดโทษดิ
อืม
ซึ่งถุงนี้นะครับน้องจะแบกกลับเองคนเดียวนะครับผม
แม่นค่ะคือขึ้นรถเมล์เนาะ
สินางบอให้นางมอไซค์
ขึ้นรถเมล์ต่อค่ะขึ้นรถเมล์
ให้นางมอไซค์
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณของขวัญทุกๆคนที่ส่งให้พวกเรานะครับผม
ค่ะขอบคุณของขวัญทุกๆคนเลยค่ะค่ะขอบคุณที่ฮักและก็เอ็นดูพวกหนูเนาะค่ะที่ส่งของมาให้ต่างๆเนาะค่ะรับรองค่ะ
อืม
ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
หนูนี่ค่ะ
เสื้อผ้าก็บ่ต้องซื้อแล้วเนาะ
แมนค่ะ
ขนมก็บ่ต้องกินแล้ว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว ตอนยังไม่จบคอนเทนต์วันนี้ยังไม่จบ
แม่ยังไม่จบยังไม่ยัง
ได้รับโจทย์จากแอดมินมา
และ ช่วงเวลานับต่อจากนี้ไป
ไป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 
อ่ะเราไปฟังก่อนได้รับโจทย์จากแอดมินมาอย่าง
พับปก
ให้ซื้อ ให้
เล่าเล่าสิคะเล่า
ให้ยังเล่าเล่าให้เล่า
อ๋อ มือนั่นเลยละอ่าเปิดนางยืนซื้อเนาะค่ะกับเปิดเปิดไล่เขามา
เราละเอียด
แม่นค่ะเปิดไล่เขามาแล้วก็เห็นพี่แอดมินมันบอกว่าได้รับโจทย์เนาะค่ะเพิ่นให้โจทย์มาว่าให้เอาของขวัญมาแลกกันค่ะ ก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยเนาะค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ่ะให้อ่ะ
ไปได้
เอามาไม่ของขวัญ
ของน้อง
เอา
อ่ะ
ท่านเอาบ่มีเศร้าบ่บ่มีเศร้าบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดเศร้า
แทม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 
ค่ะ อู้เศร้าเนี่ย
แทมแทม
โอ้ โบราณโบราณ
แทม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 แท
แกะออกแกะออก
ม
มา
แทม
พอ
แทมแทมแทม
เอาพอแล้ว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 
เอาโอ้ติ ตอนตื่นมา ซี เอส มา มาโฮ
อันนี้หนูห่อเองเลยเนี่ย
แม่ค่ะดีใจน้ำบ่เคยพอเนาะ
อ่าแลกกันเลยจ้ะ
ไอ้รับโจทย์อ่ะเดี๋ยวของไอ้เขต อันนี้ของไอ้เขต
อันนี้ของผมนะครับผมอ่ะ ของน้อง
รู้เลยรู้เลย
แรก อ่ะของน้องให้อาอย่าจับให้น้องให้
เดี๋ยว
เอาบ่
ตี
เออ
เออไปแย่งน้องเฉยแล้ว
อ่า นี่ค่ะ
ใครจะเปิดก่อน
เป่า
เปิดพร้อมกันไปเลย
เป่าอีสุ่มเป่าอีสุ่ม
ผู้ใดแพ้เปิดก่อน
เออยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ
ผู้ใดแพ้
จบเย้
เฮ้ย
เฮ้ยก็ไม่ได้เปิดก่อนแล้ว
ดุง
ต้องแลนนี้บอ
มันต้องแลนหนีป่ะ
ต้องแลนนี้บอ
อีหลาเดินหนามานิดนึงลูกจะได้แกะของ
เอาเดี๋ยวเฮากะสิเบ้ามา ของขวัญที่ผมประมาณนี้
อ่า
ผมโง่ว่าน้องเป็นคน ฮักผม
เอาอย่าเพิ่งบอก
ให้น้องเปิดก่อน
ให้น้องเปิดแล้วค่อยเล่าคอนเซปต์ไง
จะยาสิเฉลยเด้
เอาบอกเอากำแมนก็ก็เบ้าก่อนไปยังไง
ไม่เดี๋ยวเขาถาม
น้องจะบ่ตื่นเต้นเด้
เอาบอก
คนถามว่าอย่าง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามเองว่าคอนเซ็ปต์คืออะไร
เอ๊ะอันนี้คือมืด นี่
โอ้
นี่ยังอ่ะ ยังมันผม
ยางมัดผมเลยค่ะ แม่นค่ะหนูเป็นคน มา
น้องอันนี้แหละที่ผมเลือกซื้อเพราะนี่เพราะว่า
เวลาหนูไปมหาลัยหนูจะมัดผมเนาะค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผ้าเช็ดผมเนาะครับ
โอ้ย
บูละเอียดอ่อนค่ะ
แม่
ละเอียดอ่อน
นี่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ต้องผ้าเช็ดผมต้องต่างหาก
อืม
ยังมาพอ เอาไปใส่แล้ว
ป๋า
โอ้นี่ ขาดไม่ได้ครับผม
แม่นค่ะเวลาหนูเขินเบิ่งออกเลยค่ะหนูมักหวีผม
หวี
<laughs> แล้วก็ตื่นยามมื้อเช้าเนาะครับไปนอนกับแอดมิน
หยุดอ้าวเล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนเบิ้ง เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟัง
มื้อนั้นเนาะค่ะหนูนอนตื่นขึ้นก่อนหนูก็สิเปิด อ่า The Ghost เนาะค่ะ
เออ
ก็เปิด The Ghost หนูก็สิลุกขึ้นมาหนูก็สินั่งหวีผม
อยู่หน้ากระจก
หน้ากระจกค่ะตอนเช้าเลยเลยค่ะก็สิมีผ้าม่านเนาะค่ะหนูสิ
แต่ได้ไม่ได้เปิดไฟ
ไม่ได้เปิดไฟเลยค่ะหนูประหยัดไฟซอยเข้าเจ้า
ประหยัดไฟซอยโรงแรมท่านผู้ชมค่ะ
หนูประหยัดไฟซอยโรงแรมครับหนูบ่เปิดไฟเลย นี่หนูก็สินั่งหวีผม
เอาเอาเอานี่ออกเอาเอาเอาที่คาดผมออกนางวีไหนนะ
นี่หวีจังสิค่ะหนูก็สินั่งหวีจังสิ
แม่น
ค่ะหนูก็สินั่งหวีจังสิ
ไฟแล้วไฟในห้องก็มืดมืดค่ะ
แม่นค่ะหนูสิเปิดแต่ไฟกระจกเท่านั้น
ตื่นขึ้นมามีถามมึงเป็นไฟ
แล้วซึ่งพี่แอดมินเขาก็ตื่นเนาะค่ะแต่สิตกใจอุ้ยพี่แอดมิน แม่นค่ะหนูก็สินั่งหวีผมแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือยามหนูเขินหนูก็สิมักหวีผม
อ่า โอ้อายคือหูแทนว่า
เอามานี่ก็จะเป็นตาคนตัว
แล้วก็ตอนไล่เนาะ มันบอกว่าอายสำบายดีบ่หนาคือสิซีดบ่มีฟิลเตอร์บ่
บอนาซีดสวัสดีครับโอ้เอาเท่ๆเมื่อวานนี่ไปงานแตงโมมากครับ งานแตงโมอยู่จังหวัดเลยครับผม
ครับ
เดี๋ยวนอนสามชั่วโมง
แต่ก็สบายดี
แล้วก็บินแต่ก็สบายดีครับแต่ก็สบายดีบินมันนี่แหละก็คือต้องฝ่าวมากคิดฮอดทุกคนก็เลยต้องฝ่าวมามาไล่
ครับ
หน้าตาก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละ
หญิง ฉันบอกให้เธอทาลิปสติกก่อนไหลเธอบ่เชื่อฉันแหม
ฮะ เอาบอ
เออถึงขั้นทา
เอาก็ตอนการเอาแท้ๆบอตอนแรกมันก็เครื่องนั้นมันมีฟิลเตอร์มันก็บ่ต้องใส่หยังเนาะ อ่ะเพราะมากกล้องสดนี่ที่เขาก็ตายแล้ว
ฟิลเตอร์เนาะ อ่ะ
พี่ประภาสรส่งดาวมาให้หนึ่งร้อยดวง Happy Valentine ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหยังเธอยิ้มหยังอายแกอะไรยิ้มหยัง เป็นหยังน้อง คือโคโลเคลีน
จ้ะ แผ่นซีดีวะ เอาไปติดทาง
เล่นกับห้องไปอีก
เป็น ยิ้มอย่าง
เอาขอเยี่ยมก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ
มาทะเบียนก่อน
ว่าเป็นยังครับว่าเป็นยัง
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
พิษเหรอ
หนูห่อเองนี่ค่ะ
อืมโสพิษ
โอ้
หนูห่อ
บ่ดู
โส
เอง
จัง
พิษส่งดาวมาให้สี่สิบห้าดว
คอนเซปต์คืออหยังนี่
อ่ะเปิดส่งดาวมาให้ค่ะ
ง
อู้ขอบคุณค่ะ
พี่โสพิษค่ะ พี่อภิญญาบอกว่าอย่าลืมใช้นะลูกสาวชุดที่นอน
หนูมาก่อน บริษัท
แม่
ชุดที่นอนชุด
ได้เลยค่ะเมื่อนี้ซักแล้วก็
เออใส่ละกะ
ซักตากหนึ่ง
ปูเอา
ถ่ายรูปให้แน่เบิ่งแน่ระวังสิ
ละตากก่อนแล้วก็สิแม่นค่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเลย
มากล้าเปิดวะ
ระวังมันเด้งพุ่งมาเลย
ใจเต้นวะ
เอาอีหยังเปิดเลยค่ะ
โอ้
โอ้ตื่นเต้นยังปะน้ำไอเอ้ย
น่ะ
เออ
โอ้โห โอ้
เฮ้ย
เฟเดโรนะครับผม
แสบแล้ว
เอาเป็นเป็นยังขึ้นเลือกเป็นยังขึ้นเลือกอันนี้คะ
สฮัก เออ
อ๋อ เป็นไม่ยิ่งเนาะค่ะในวันวาเลนไทน์เขาบ่ให้ไม่ยิ่งเอาดอกกุหลาบให้ผู้ชายเนาะค่ะก็เลยช็อกโกแลตนี่ล่ะค่ะหนูมักกินเอาช็อกโกแลต
นุ่มมากิน เหตุผลก็คือ
น้องอยากให้รู้ว่าน้องชอบอะไรน้องบอกไป
อ๋
แม่
ในใน
ออ๋อ
เออว่าน้องมักช็อกโกแลต
รู้สึกดีรู้สึกดี
รู้สึกดี ตารูปอะไรแอดมิน
ขอบคุณมากๆครับผมมาแลกของขวัญกันไปแล้วบัดนี้เฮา
อ่า มามีเก็บให้ค่ะ มา
ต่อไป ก็อยู่ในช่วงท้ายนะครับผมเฮากาซิมา
ร้อย ร้อยหนึ่งดวง พี่ประภัสสรฝากให้แอดมินด้วย
หนึ่งร้อยหนึ่งดวง
หนึ่งร้อยหนึ่งดวง
โอ้
ฝากศิลปินหนึ่งดวง
ค่ะ หนึ่งดวงแม่อ้อยแม่อ้อยแม่อ้อยจากร้อยเอ็ดเอ๊ะเพิ่งมาให้ตังค์ทุกจังหวัดง่ายหนึ่งร้อยเอ็ด
อืม
อ๋อ
อ๋อ
พี่หมออ้อยพี่หมออ้อย
โอ้โหน่า
นะ
จะซีดไปไหนครับผม
จะซีไปไหน
เอามาเฮามาลองเพลงดีกว่ามา
อ่ะไหนๆเท่ากับไล่พี่รักนักร้องเนาะวันนี้เนาะก็ต้องมีเพลง
มีเพลงนะครับมา ส่งท้ายนะครับผมปิดไลฟ์นะครับผมสักสองผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผม
ใช่ แต่วันนี้เพลงที่เราเลือกมาเพลงแรกเอออ่ะเล่าเลยค่ะ
มันจะมีคอนเซปต์ อ่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ผมได้ร้องคู่กับน้องเป็นเพลงแรก ในรายการรายการยังเอา
ลูกทุ่งไอดอลออสตาร์
พี่เฮน
บอมแม่
เฮนรี่
เพลงแรกที่เขาร้องน้ำกัน อยู่ในสดแหมพี่รักนักร้องพี่ร้องน้องรักอืม
อ๋อ แม่นค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ไปในรายการ ลูกทุ่งไอดอลออ
ตัวไอดอลออสตา
อืมรายการลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์ก็ร้องเหมือนกันใช่ครับผม
สตาร์ แม่นค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาได้ร้องเพลงนี้เนาะ
แม่นค่ะเพราะว่ามันเป็น แบบ จับฉลากได้ซื้อแหม
ก็บลูก็บลูนะคือ เพลงเนี่ย มันมันจะมีโจทย์เพลงมันบอจะมีโจทย์เพลงแต่ละกลุ่มต้องจับ แล้วเขาจับได้โจทย์เพลงมีเซย อ่าเขาขอลองเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับผม
เมื่อกี้พี่เฮนรี่ฝากส่งดาวมาหนึ่งพันดวง
อ่าพี่หนึ่งพัน
โอ้
โอ้
ดวง
ขอบคุณพี่เฮลี่ครับ Happy Valentine Day เป็นมา
มามาเริ่มเพลงแรกกันเลยค่ะ
อืม ไอเขียนหนาซีซีน้องเพิ่นว่า
<laughs> ถ้าลิปเหรอ
แล้วเมื่อยแล้วเมื่อย
ไม่ต้องบอกผมรู้อยู่
ยิงเอาลิปบลัฉันจะถ่ายส่งให้
มา
<laughs> อ่ะร้องเลย
เดี๋ยวจะท้ายให้เขาดู
backing track ล่ะ
อ่ะ เอาเขาต้องหาป่ะ
แมนเพลงทุกเธอแม่เป็นศิลปินต้องดูแลตัวเอง <laughs> อยู่กับฉันเหนื่อยหน่อยนะมันมาลองเพลงนี้
เออ เหนื่อยหน่อยได้อยู่กับฉัน
เอออยู่กับฉัน <laughs> สลับกัน
มันจะมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ยูทูบขอโทษค่ะ
อืม
ดังเราไปเลยกัน
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์มีเพียงหัวใจบ่มีดอกไม้ มีแต่ความฮักที่ให้ทั่วไปเฮาบ่ใส่เงินใส่ความจริงใจ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มาในวันนี้เฮามาเยือน